บังคม แทบบัวบาท เจ้าฟ้า
ปีเถาะสัปปทศก พระองค์การรับสั่งให้ช่างทำพิชัยราชรถที่จะทรงพระโกศพระอัฐิ7รถ ให้ตัดเสาพระสุเมรุตั้ง ทรงประดับเครื่องให้แล้วเสร็จในปีเถาะ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระมหาพิชัยราชรถขึ้นในปีพุทธศักราช 2339 ราชรถองค์นี้ได้ทำหน้าที่อันสำคัญยิ่งในการอัญเชิญพระบรมศพ พระศพพระบรมวงศานุวงศ์และผู้ทรงศักดิ์ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าและได้รับการบูรณะซ่อมแซมทุกสัดส่วนสมบูรณ์สง่างามสมเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมมาหลายยุคสมัย
ในส่วนของพระมหาพิชัยราชรถนะครับขณะนี้ก็มีความพร้อมในที่จะไปใช้งานนะครับ อยู่ในส่วนกรมสรรพาวุธที่รับผิดชอบก็คือในเรื่องของการซ่อมในส่วนของช่วงล่างนะครับแล้วก็ความยึดความแข็งแรงของตัวรถต่างๆทั้งหมดขณะนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ในส่วนของล้อหลักนะครับที่เป็นล้อในการที่รับน้ำหนักทั้งหมดก็ดูแลปฏิบัติบำรุงเรียบร้อยล้อประดับ นะครับก็ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็เช็คในส่วนต่างๆก็ดำเนินการเรียบร้อยการยึดตัวรถกับบุษบกก็เรียบร้อยหมดทั้งหมดนะครับรวมทั้งในเรื่องของ ตรวจสอบในเรื่องของระบบเบรกหรือห่วงชักลากขณะนี้ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ที่จะใช้งานทุกประการครับ
พระมหาพิชัยราชรถทำด้วยไม้แกะสลักทาชาติปิดทอง ประดับกระจกสูงสง่าถึง 11 เมตร 20 เซนติเมตร งอนรถรูปเศียรนาค ประดับลายรักร้อยกระจังรวน ตัวราชรถมีชั้นเกรินซ้อนลดหลั่นถึง 5 ชั้น และบุษบกอัญเชิญพระโกศขึ้นประดิษฐาน อันเป็นการถวายความเคารพสูงที่สุด อีกคำรบหนึ่งที่พระมหาพิชัยราชรถพร้อมด้วยราชยานสำคัญจะร่วมเคลื่อนขบวนพระราชอิสริยยศในการอัญเชิญพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพระหน่อเนื้อพระองค์เดียวในสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้ายังมณฑลพิธีทุ่งพระเมรุซึ่งบัดนี้ได้รับการสรรสร้างให้งามสง่าดุจดังเทพวิมานเพื่อส่งเสด็จดวงพระวิญญาณประทับยังสวรรคาลัยจนนิรันดร์
สู่ฟ้า นิทรา นิรันดร์